เรามาดูฟุตบอลในบ้านเราครับเกมโตโยต้าไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนะครับไปดูผลสี่คู่ไฮไลท์ทุกประตูที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากันครับ เราเริ่มกันที่เกมที่ เอส ซี จี Stadium นะครับซึ่ง True for You ถ่ายทอดสดไปเมื่อค่ำวานนี้นะครับ เอส ซี จี เมืองทองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายนี่คือเกมนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลครับเกมนัดนี้เมืองทองครองบอลได้มากกว่าบุกมากกว่าแต่ว่าหลายครั้งไปเซฟอินทรัตน์อภิญญากุลผู้รักษาประตูของเชียงรายนั้นป้องกันเอาไว้ได้หมดจนกระทั่งว่าช่วงทดเวลาสองนาทีครับอาดิศรพรหมลักษ์จับบอลแล้วดีดลูกนี้เข้าไปครับนี่คือประตูชัยให้ เอส ซี จี เมืองทองครับเปิดบ้านเอาชนะเชียงรายไปหนึ่งต่อศูนย์เกมจะเสมออยู่แล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเหล่าบรรดาตัวสำรองของเชียงรายนี่เสียดายเลยครับดูครับ จับบอลแล้วกลับตัวยิงของอินทของอดิศรพรหมลักษ์นะครับอินทรัตน์เนี่ยไปยังไงก็ไปไม่ถึงเลยครับ อีกมุมหนึ่งครับ ยิงขวาเข้าไปครับเป็นสามแต้มของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะเชียงรายไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ไปต่อกันที่เกมที่เขาพลองสเตเดียมครับชนะฮอร์นบิลเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ครับคู่นี้สกอร์เยอะมากครับคอยไล่เรียงดูกันทีละนาทีนะครับเริ่มมาช่วงสองนาทีแรกของเกมนะครับบุรีรัมย์มาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากตรงนี้นะครับและเป็นเดียโกลุยซันโตครับลูกจุดโทษนะครับซัดให้บุรีรัมย์บุกนำชนะหนึ่งต่อศูนย์ ชัยนาทต้องการเล่นเพื่อที่จะหนีโซนตกชั้นแล้วซิมาปงโกครับมาอยู่กับชัยนาทในช่วงเลกสองฟอร์มดีเหลือเกินครับทำประตูได้ต่อเนื่องตีเสมอให้กับชัยนาทเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งเปิดหน้าเท้าแปรด้วยซ้ายเข้าไปครับชัยนาทตีเสมอได้ครับครึ่งแรกจบด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังซิมาปงโกเอาอีกแล้วครับกระดกข้ามศีรษะของศิวรักษ์เทศสูงเนินนาทีสี่สิบแปดสกอร์เป็น สองหนึ่ง ชัยนาทพลิกแซงครับ สปีดหนีแนวรับของบุรีรัมย์นะครับตูนเดสก็ไล่ตามไม่ทัน สองหนึ่ง เดียโก้ลุยซันโต้ครับดึงจากขวาเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้เข้าไปแบบสุดสวยนาทีหกสิบตีเสมอให้กับบุรีรัมย์เป็น สองสอง พิสารดอกไม้แก้วบินไปไม่ถึงเลยครับ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับพอตีเสมอเป็น สองสอง ได้ ดูจังหวะหักมาตัวนี้ครับดาวรุ่งอย่างอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับกดด้วยซ้ายเข้าไปครับบุรีรัมย์นำ สามสอง นำอีกรอบครับสำหรับทีมเยือน ชัยนาทก็สู้ครับจากลูกเตะมุมนะครับแล้วเทคมาใส่คนเดียวเลยครับสมภพนิลวงศ์ครับตีเสมอให้กับชัยนาทเป็นสามต่อสามนาทีหกสิบหก ลอยมาจากเสาไกลครับ สกอร์ สามสาม นาทีแปดสิบครับเดียโก้หลุยส์ซานโตหลุดจากกับดักล้ำหน้าของชัยนาทนะครับมายิงให้บุรีรัมย์ ขึ้นนำชัยนาทอีกรอบเป็นสี่ต่อสามไม่ล้ำนะครับจังหวะแลบมาตรงนี้ของดิโอโก้ เกมทำท่าว่าจะเป็นสามแต้มของบุรีรัมย์แต่ช่วงทดเวลาแทบจะแอคชั่นสุดท้ายของเกมครับชัยนาทตีเสมอเป็นสี่ต่อสี่จากอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับซัดลูกนี้เข้าไปจบเกมคู่นี้ยิงรวมกันแปดลูกครับเสมอกัน สี่สี่ แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับชัยนาทกับบุรีรัมย์ ไปดูเกมที่มิตรผลสเตเดียมนะครับราชบุรีมิตรผลเปิดบ้านเจอกับศรีสะเกษครับ ครึ่งแรกเนี่ยราชบุรีในชุดสีส้มนะครับได้ประตูขึ้นนำก่อนนาทีสามสิบเก้าบอลโค้งมาและโคคนเดียวเลยครับดาวรุ่งของราชบุรีครับณัฐวุฒิสมบัติโยธา จากจังหวะเปิดของใหญ่นิลวงศ์นะครับที่เกมนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยืนริมเส้นฝั่งซ้ายครับ ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังดูฟรีคิกลูกนี้ครับบอลเข้าไปเลยครับขวาของนพพลผลอุดมครับ นาทีห้าสิบสี่ราชบุรีหนีเป็น สองศูนย์ บอลโค้งไปเสาไกลนะครับตัวโฉบมาโฉบไม่โดนวีระเกิดพุษาก็เสียจังหวะเหมือนกันนะครับสกอร์ สองศูนย์ นาที หกสิบสี่ จากตรงนี้นะครับจังหวะหมุนจะยิงของยานิกจานโลแล้วโดนทำฟาวล์โดยผู้เล่นของศรีสะเกษราชบุรีได้จุดโทษยานิกซัดเข้าไปครับนาทีหกสิบห้าราชบุรีหนีเป็นสามประตูต่อศูนย์ ช่วงทดเวลาของการแข่งขันนะครับราชบุรีมาได้ประตูสี่ต่อศูนย์นะครับจากดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของราชบุรีครับการนรินทร์ถาวรศักดิ์จบเกมราชบุรีถล่มเอาชนะศรีสะเกษไปสี่ต่อศูนย์ครับทำสถิติชนะหกนัดรวดในสนามเหย้าแห่งใหม่นั่นคือที่มิตรผลสเตเดียมครับ ปิดท้ายครับเกมที่ สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาครับเป็นการพบกันของสองทีมในโซนล่างนะครับนครราชสีมามาสด้าเจอกับราชนาวีฝั่งของโคราชได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากลูกจุดโทษนะครับ แองเจโลมาชูก้าไปทำฟาวล์บิยอนลินมันครับซัดเข้าไปนาทีหกสิบสองครับให้โคราชขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ จังหวะลุยขึ้นมาริมเส้นทางขวาของโคราชนะครับแล้วหักเข้ามาในของทักบาจูบี้ให้กับชาวิชาคริตระวังประโคนครับสกอร์นี้เป็น สองศูนย์ ของนครราชสีมามาสด้า ถือว่ามีผลต่อกันโดยตรงเลยนะครับ ผู้แพ้มีสิทธิ์ที่จะร่วงสู่โซนสีแดงได้ ราชนาวีมาได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะทิ้งตัวโหม่งของวิกเตอร์อิกโบเนโฟนะครับไล่มาหนึ่งต่อสองแต่ก็ไล่ไม่ทันครับจบเกมเป็นสามแต้มของโคราชที่เปิดบ้านเอาชนะราชนาวีไปสองประตูต่อหนึ่งครับ เช็คตารางคะแนนกันครับหลังจากผ่านไป ยี่สิบหก เกมนะครับจ่าฝูงเป็น เอส ซี จี เมืองทองมี หกสิบห้า แบงคอกมี หกสิบสี่ อันดับสามเป็นบางกอกกลาสสี่บุรีรัมย์ห้าราชบุรีมิตรผลนะครับ ส่วนโซนล่างนะครับสามทีมล่างเป็นชนะฮอนบิลมี ยี่สิบสี่นะครับแต้มห่างกับราชนาวีอยู่สามแต้มนะครับรองบ๊วยเนี่ยเป็นโอสถหรือว่าซูเปอร์พาวเวอร์นะครับมี ยี่สิบเอ็ด และ บี บี ซี ยู มี สิบ แต้มครับ